จังหวัดหนองคาย ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการ และชุดงานมวลชน ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนในจังหวัดหนองคาย วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสี่ห้า อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย พลตรีบุญศิลป์พาดกลาง ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และผู้อำนวยการความมั่นคงภายในภาคสองส่วนแยกหนึ่ง พร้อมด้วยคณะ เดินทางมาตรวจเยี่ยมและมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้กับหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการและชุดงานมวลชน ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนในจังหวัดหนองคาย ประกอบด้วย กองบังคับการควบคุมที่สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคาย กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสี่ และชุดงานมวลชน ซึ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่นำมามอบในครั้งนี้ประกอบด้วย ชุด พี พี อี จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ชุด และเจลแอลกอฮอล์จำนวน สองร้อย ลิตร โดยมีตัวแทนของแต่ละหน่วยเป็นผู้รับมอบ พลตรีบุญศิลป์พาดกลาง ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้กล่าวขอบคุณกำลังพลทุกหน่วย ที่ได้เข้ามาปฏิบัติงานในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มจากเดิมที่ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงตามชายแดน แต่ขอให้ปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวัง อย่าเป็นกำลังหลัก แต่ขอให้เป็นกำลังเสริมให้กับหน่วยงานด้านสาธารณสุข ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์